สวัสดีค่ะแฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับ MG5 D Plus มากับชุดแต่งโคตรฮอตสุดฮิตของเจี๊ยบทั้ง 2 คันนี้บอกเลยว่า ไม่แพ้กันกินกันไม่ลง เพราะว่า 2 คันนี้บอกเลยว่าเป็นชุดแต่งที่คุณลูกค้าเลือกเยอะมากๆ เพราะมันมีความพรีเมียมมันมีความหล่อมันมีความเท่และโปรโมชั่นของเจี๊ยบที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยคือชุดแต่งที่เจี๊ยบแต่งมาเนี่ยคือเจี๊ยบแถมให้ทุกโปรโมชั่นเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคุณลูกค้าชอบการตกแต่งรถแบบไหนคันนี้ก็จะเป็นแวลิกนะคะ ส่วนคันด้านซ้ายมือของเจี๊ยบก็จะเป็นลำกาจะบอกเลยว่าชอบคันไหนแคปหน้าจอมาแจ้งเจี๊ยบนะคะ เรามาลงรายละเอียดคันสีขาวกันก่อน คันสีขาวเนี่ยใช้ชุดแต่งแวลิกที่เป็นชุดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นสกูปด้านหน้าสติกเกอร์ฝากระโปรง หรือว่าจะเป็นสเกิร์ตที่มีความสูงจนถึงไฟหน้า ความพรีเมียมของเขาจะบอกเลยว่ารับประกันงานสีถึง 3 ปี คันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบไม่ใส่สติกเกอร์ แต่จะ wrap เป็นแบบว่าสติกเกอร์ลายอื่นได้ไหมมีให้เลือก คุณลูกค้าลองไปดูวิดีโอที่เจี๊ยบทำมา บอกเลยว่าชุดแต่งเจี๊ยบมีให้เยอะจริง ๆ คันนี้ค่ะ เจี๊ยบมีการ wrap สติกเกอร์กระจกมองข้าง แล้วก็เสาเอแล้วก็ตัวหลังคาด้วย สเกิร์ตด้านข้างคุณลูกค้าเห็นไหมว่าเจี๊ยบใช้สีขาวตัดกับสีดำมันทำให้รถคันนี้มันมีความดุแล้วมันมีความแบบสปอร์ตยิ่งขึ้นอ่ะ ท้ายรถของ MG5 D Plus คันนี้อย่างที่เจี๊ยบแจ้ง เราใช้สปอยเลอร์ทรงแนบสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้ แล้วก็ตัวปลายท่อ ตัวนี้นะคะ สเกิร์ตเขาจะเป็นปลายท่อคู่โชว์ diff sensor ความโดดเด่นของสเกิร์ตงานชิ้นนี้จะต้องบอกเลยอยู่ที่สเกิร์ตหน้ากับหลังค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานก็สามารถทำงานได้ปกตินะคะ คันนี้หล่อขนาดนี้จะไปพาไปชมอีกคันหนึ่งบอกเลยว่าหล่อไม่แพ้กัน เดี๋ยวเราไปดูคันลำกากันค่ะ เรามาชมกันต่อกับชุดแต่งลำกาบอกแล้วว่ากินกันไม่ลงเพราะคันนี้ก็เท่โฉบเฉี่ยว สังเกตไหมว่าสเกิร์ตของเขาอะสูงจนถึงไฟหน้าก็จริง แต่เขามีความโฉบเฉี่ยวค่ะ คือต้องบอกเลยนะว่าเขาทำงานดีไซน์ออกมาได้ดี คือเขาจะมีเล่น curve คือเล่นเส้นสายเยอะ แล้วก็ใช้สีดำอะค่ะ ที่เป็นสีดำ piano black ตัดกับตัวรถสีเทา แต่จะบอกเลยนะว่างานสีทั้งสองค่ายเนี่ยเขารับประกัน 3 ปีเหมือนกันเลยค่ะคุณลูกค้า ด้านนี้ค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ลืมบอกไปว่ากันสาดอะเจี๊ยบติดตั้งให้เป็นงานกันสาดอะที่เป็นแบบของศูนย์เลยนะ เป็นแบบพรีเมียมเลยนะคะ คุณลูกค้า สเกิร์ตด้านข้างคุณลูกค้าเห็นไหมว่าเขาใช้สเกิร์ตสีดำตัดกับตัวรถสีเทา มันทำให้รถคันนี้ดูโฉบเฉี่ยวและดูจริงๆ เท่แบบมีสไตล์คุณลูกค้าจะบอกเลยว่าติดตามช่องเจี๊ยบคุณลูกค้าจะได้ดูชุดแต่งที่หล่อและมีความพรีเมียม มีการรับประกันแบบว่า warranty การรับประกันงานสเกิร์ตเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องกลัว คุณลูกค้าใช้ไปเลย 3 ปีเจี๊ยบรับประกันงานสีอยู่แล้วนะคะ สปอยเลอร์หลังเป็นแบบสีดำค่ะ แล้วก็นี่ค่ะงานท้ายรถสังเกตไหมว่าเมื่อสักครู่จะเป็นแบบปลายท่อคู่ อยู่ซ้ายขวา แต่ตัวนี้โชว์ปลายท่อ 3 ตัวเลย แล้วงานลำกาเขามีปลายท่อแบบ 2 แบบนะ จะเป็นแบบปลายท่อคู่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบวงรีก็ได้ คือเจี๊ยบจะมีให้เลือก แต่ปกติแล้วว่าตัวที่เป็น ปลายท่อวงรีอะค่ะ คุณลูกค้า เจี๊ยบเคยทำไปแล้วที่คลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ คุณลูกค้าลองดูว่าชอบงานแบบนี้ไหม นี่คือการตกแต่งดีไซน์รถทั้ง 2 คัน บอกเลยว่ากินกันไม่ลงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถชุดแต่ง 2 คันนี้ เจี๊ยบบอกเลยโปรโมชั่นโคตรดีมากๆ เจี๊ยบจัดให้เลยนะคะคุณลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ หรืออยากได้ชุดแต่งแบบนี้จัดมาได้เลยค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้เจี๊ยบจัดดอกเบี้ยพิเศษด้วยคุณลูกค้า หรือคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบแล้วมันมีโปรดาวน์ต่ำที่เขาเล่นฟรีดาวน์กันไหมมีนะคะ แต่คุณลูกค้าจะต้องมีประวัติเครดิตการผ่อนสินเชื่อมาบ้าง ฐานเงินเดือนต้องมีหรือรายได้ต้องชัดเจน เป็นเจ้าของกิจการก็ต้องรายได้แบบชัดเจนนะคะ มีทะเบียนการค้ามีหน้าร้านให้เราตรวจสอบ คือคุณลูกค้าบอกที่มาของรายได้มาให้ชัดเจนนะคะว่าสามารถตรวจสอบได้ไม่ติดเครดิตบูโรแน่นอนคุณลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนไม่ว่าจะดาวน์น้อย หรือว่าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ ทั้ง 2 โปรโมชั่นเจี๊ยบให้ชุดแต่งแบบนี้คุณลูกค้าเลยค่ะ สนใจแคมเปญดีๆ โทรมาหาเจี๊ยบนะคะ 0929914965 หรือคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบอยากได้ใบเสนอราคา ทักมาเลยค่ะที่ช่องทาง Line @MG @ ก่อนนะคะ MG 2000 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมนะคะ กด Subscribe ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของ MG เจี๊ยบและเจี๊ยบบอกเลยว่าเจี๊ยบมีชุดแต่งมาอัปเดตแบบเยอะมากๆเป็นประจำนะคะ วันนี้เจี๊ยบและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย